สวัสดีครับเกษตรกรฝึกหัดครับวันนี้ก็เช้าวันที่ 13 มีนานะครับ 2562 หลังจากที่เรา ขุด หลุมนะครับ ไม่ได้ฟังตัวเองนะครับขุดหลุมทำ ธนาคารน้ำใต้ดิน ไปเมื่อ วันที่แล้วนะครับ เมื่อวาน ซืนนะครับเมื่อวานตอนเย็นผมไม่ได้ขุดนะครับ หมดแรงมือแตกด้วยเดี๋ยวตอนเช้านะครับวันนี้ก็ประมาณ 7 โมง เดี๋ยวทำมีเวลาสักครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็ EP 2นะครับเรามีอุปกรณ์เพิ่มก็คือ จอบนะครับ จอบที่เราดัดแปลงมาง่ายๆตัด ด้ามมันออกให้มันสั้นนะครับเหลืออยู่ประมาณนี้แหละมันจะได้ลงไปขุดในหลุมได้นะครับ หลุมมันก็จะ ตอนนี้ มันเจอชั้นดินแข็งนิดหน่อยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะขุดว่าเราจะขุดได้ ครึ่งชั่วโมงจะขุดได้สัก กี่เมตรนะครับเดี๋ยว ไปกันโลด <laughs> อันนี้ จอบพิเศษนะอุปกรณ์ เราต้องมีถ้าไม่มีก็ เอาของเดิมเนี่ยตัดมันออกนะครับให้มันลงไปขุดในหลุมได้ จะทำให้เรา ขุดได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็อันที่สอง ถุงมือครับ เจ็บนะครับวันนี้เพราะมันแตกมือมันแตก ถุงมือคนละสี เอา หาเก็บมาในบ้านเก่าๆ ค่อยๆทำนะครับ เพราะเราไม่มีเงินจ้างเขา <laughs> เราก็ต้องทำเอง เดี๋ยววันนี้ ครึ่งชั่วโมง เป็นการออกกำลังกายตอนเช้านะครับดีต่อสุขภาพ ถ้าใคร อยากออกกำลังกายแล้วก็ จะได้มี ประโยชน์หลายด้านหลายทางนะครับ ได้ออกกำลังกายด้วยได้ ขุดหลุมด้วย <laughs> ได้ทำงานเกษตรมันจะเป็นการออกกำลังกายแล้วมันก็จะได้ ทั้งร่างกายแล้วก็ได้อะไรล่ะ นี่แหละได้ขุดหลุมนี่แหละนะครับ ได้ขุดหลุมได้ ออกกำลังกายด้วยได้ ทำ ปลูกผัก ทำสวนไปด้วย ขอให้ออกกำลังกายตอนเช้า อย่างน้อยครึ่งชั่วโมง การน้ำใต้ดิน ตั้งใจจะขุดสัก2 เมตร ตอนนี้น่าจะประมาณ80 เซนแล้วนะครับ เหลืออีกไม่เยอะ เดี๋ยวเราคงจะเจอ ลึกลงไปมันจะเป็น ดิน อ่อนๆหน่อยก็คงจะขุดง่ายขึ้น แต่ก็แล้วแต่ที่นะครับบางทีขุดลงไปเจอ ดินแข็งก็มี ช่วงนี้มัน มีฝนตกมา ตอนต้นเดือนมีนานะครับ3 วัน ก็เลยมี ดินมันยังอ่อนอยู่ ถ้า เรารอไปขุดช่วง เมษาดินมันจะแข็งมากนะครับ ก็ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเราควรจะขุดตั้งแต่ ช่วง ปลายฤดูฝนนะครับ ประมาณนั้น ช่วงพฤศจิกา นะครับ ตอนนั้นดินมันจะยัง อ่อนอยู่น้ำ ใต้ดินมันยังเยอะอยู่ นะครับแต่ถ้าไปขุดช่วงฤดูฝนเลยมันก็จะ เฉอะแฉะนะครับ ต้องหาช่วงเวลาที่มัน เหมาะสมหน่อยๆนะครับ ขนาดนี้ดินแบบนี้มันก็ยังเปียกน้ำอยู่เลยนะครับ แต่มันจะไม่เละเป็นขี้ตมนะครับ เราก็ จะทำงานง่าย ตอนนี้ก็ เดี๋ยวเปลี่ยนแผนก่อน พอมันลึกลงไปเรื่อยๆผมว่ามันน่าจะลำบากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราอาจจะต้องตัด ด้ามจอบอีกรอบหนึ่ง อันนี้ ยังพอจะ ได้อยู่ เดี๋ยว ปิดกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ 7:30พอดี ก็ เดี๋ยวมาดูว่าเรา ขุดลึกได้เท่าไหร่วันนี้ นะครับ ออกกำลังกาย มือก็เจ็บ เดี๋ยว วัดความคืบหน้าครับเป็นการวัดปริมาณ โอเค ฝั่งนี้น่าจะประมาณ90เซน นะครับยังไม่ถึงเมตร <laughs> เหลืออีก เมตรกับ10เซนติเมตร เหลือเวลาอีก2วัน เสาร์อาทิตย์เราคงมีเวลามากขึ้น นะครับ สำหรับวันนี้ ก็ได้แค่นี้แหละนะครับ จอบยาวไปนะครับ เราต้อง ไม่ใช่ตัวนี้ <laughs> ตัวนี้ ขนาดนี้ยังยาวเลย มันลงไปไม่พ้นครับมันขุดยาก คงต้องตัดออกอีกประมาณนี้ อีกคืบหนึ่ง โอเค วันนี้ก็แค่นี้ครับ ก็สำหรับใครที่อยาก รู้ว่า มันจะเสร็จไหมนะครับ ออกมาหน้าตามันจะเป็นยังไงก็ ฝากติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ